สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สวัสดี นักสะสมทั้งมือใหม่และมือเก่านะครับ สวัสดีเพื่อนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ ติดตามชมเหรียญติดตามชมการ รีวิวเหรียญนะครับ แล้วก็เข้ามา เก็บเกี่ยวข้อมูลกันนะครับ แล้วก็มาให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับ ก็มีกัน ทุกวันนะครับ แล้วก็หลายๆคลิปที่ทำลงไปก็ เป็นคลิปที่มาเรียนรู้ความรู้มาแบ่งปันข้อมูลกันนะครับ ไม่ได้มาประกาศรับซื้อนะครับ เอาข้อมูลที่มีอยู่นะครับ ก็ไม่มากไม่น้อยคือเป็นข้อมูลที่พอเก็บไว้ได้นะครับเราสะสมเหรียญแล้วมีข้อมูล ด้วยมันก็จะดีเนี่ยกับการสะสมนะครับ จะได้ เวลาที่เราจะไป เอาเหรียญไม่ให้ใครดูนะครับ เราก็จะมีข้อมูลว่าเหรียญนี้คืนนี้เหรียญนี้ปีนี้พศนี้สร้างมายังไงพระตรงนั้นไหลสร้างมาเท่าไหร่จำนวนสร้างเท่าไหร่นะครับ ก็มา หาความรู้ด้วยกันหาความรู้ด้วยกันนะครับ อย่างเหรียญนี้นะครับ อย่างเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญ ราคาหน้าเหรียญก็อยู่ที่5 บาทนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่5 บาทนะครับ แต่เป็นเหรียญอะไรหรือว่า วาระอะไรก็มาศึกษากันนะครับ มาศึกษากันครับทุกเหรียญจะมีวาระหมดนะครับ จะมีชื่อของเหรียญหมดนะครับ นี่คือเหรียญ5 บาทนะครับ เหรียญ5 บาททองแดงผสมนิกเกิลนะครับ มีไส้เป็นทองแดงนะครับ แล้วก็ มี เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่30 มิลนะครับ น้ำหนักอยู่ที่12 กรัมนะครับ นี่นะครับ ขอบก็เป็นขอบ เฟืองนะครับ ขอบเฟืองจักรนะครับ ขอบฟันเฟืองและเฟืองจักรนะครับ ส่วน ลักษณะของเหรียญนะครับ ลักษณะของเหรียญลวดลายของเหรียญก็มาดูกันนะครับ ว่าลวดลายของเหรียญเหรียญนี้คือเหรียญอะไรนะครับ เหรียญนี้คือบอกแล้วก็คือ เหรียญในวาระที่12นะครับ เหรียญในวาระที่12เป็นเหรียญมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ60 พรรษารัชกาลที่9นะครับ หรือว่าเหรียญ5รอบรัชกาลที่9นะครับ ตามที่นักสะสมเขาเรียกกันว่าเหรียญ5รอบรัชกาลที่9นะครับ เหรียญนี้ก็ถ้าเป็นเหรียญ ถ้าเป็นเหรียญ1 บาทนะครับเหรียญ1 บาทก็จะมี1 บาทเหรียญ2 บาท1 บาทนะครับ ก็จะมีราคานะครับเหรียญ1 บาทก็จะมีราคาสูงนะครับถ้าเป็นเหรียญเนื้อเงิน10 บาทนะครับ ก็จะเป็นเนื้อเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้นะครับ ด้านหน้าเหรียญมาดูลวดลายกันมาดูลวดลายเหรียญกันก่อนนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ ตรงกลางเหรียญของเหรียญนี้ตรงกลางเหรียญก็จะมี พระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับเห็นด้วยพักตรงนะครับฉลองพระองค์ครุยเช่นเดิมนะครับ รูปนี้ก็ เห็นชัดเยอะขึ้นครับชัดนะครับ แล้วก็ ลายเส้นยังสวยงามนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ นะครับ นี่เรามีข้อความนะครับ ข้อความข้างขอบเหรียญนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ส่วนข้างขวานี่มีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนด้านซ้ายนี่จะมีข้อความว่ารัชกาลที่9นะครับ อันนี้คือหน้าเหรียญเรียบๆนะครับ ขอบเหรียญก็เรียบๆเรียบๆไม่มีลวดลายอะไรนะครับ ไม่มีลวดลายอะไรนะครับ เป็นแบบขอบเหรียญเรียบๆแค่ยกขอบขึ้นมานิดนึงนะครับ ยกขอบขึ้นมานิดนึงนะครับ ยกสันขอบขึ้นมานิดนึงนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับมาดูส่วนด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับนี่ครับด้านหลังของเหรียญนี้สวยนะครับเหรียญนี้สวยมากๆนะครับ ด้านหลังของเหรียญตรงกลางเหรียญก็จะมีนะครับ พระราชสัญญากรนะครับ ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ เป็นรูปพระที่นั่งอาทิตย์นะครับอุทุมพรราชอาสน์นะครับ ภายใต้ พระสัตตดเศวตฉัตรนะครับ แล้วก็ มีอุณาโลมนะครับ มีอุณาโลมตรงกลางนะครับ เป็นรัศมีโดยรอบนะครับ มีเปล่งรัศมีโดยรอบด้วยนะครับ อันนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับนี่คือเราเรียกอนุอุณาโลมนะครับ อุณาโลมนะครับนี่พระเวสฉัตรนะครับ มีเปล่งรัศมีออกมานะครับเหรียญที่สวยนะครับเหรียญที่สวยจริงๆนะครับ ภายใต้ของพระราชสัญญากรในที่ก็ มีข้อความว่า5 บาทนะครับ5 บาท ด้านบนนะครับ ด้านบนนะครับ ก็จะมีข้อความว่ามหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบนะครับ6 รอบนะครับไอ้6ขอโทษนะครับ มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา60นะครับ60นะครับ ด้านล่างก็จะมีข้อความว่า5 ธันวา 2530 ประเทศไทยนะครับ ก็ พระชนมพรรษา60ก็5 รอบนะครับ5 รอบนะครับ5 รอบนักษัตริย์นะครับ12 5 60นะครับตามนี้นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นวาระที่12นะครับ ครบวาระก็5 ธันวา 2530นะครับ เดี๋ยวนี้เขาประกาศเอามาให้ใช้กันนะ ให้มาเสพสะสมกันก็15 สิงหานะครับ2529นะครับ2529จะมีเหรียญออกมาประมาณ2รุ่นนะครับ2รุ่นนะที่ออกมาให้ สะสมกันนะครับ น่าจะเป็นเหรียญราชมังคลานะครับราชมังคลาเหรียญหนึ่งแล้วก็เหรียญนี้เหรียญหนึ่งที่ จะออกมาพร้อมๆกันนะครับ พร้อมๆกันในปีเดียวกันเนี่ยนะครับ เหรียญนี้ผลิตอยู่ที่ 1,500,000 เหรียญนะครับ 1,500,000 เหรียญนะครับเหรียญนี้ก็มีหลายราคาเหมือนเหรียญ ราชมังคลาเลยนะครับ มีราคามี8 ถึง 9 ราคา เป็นอย่างเรานะครับที่2 บาท 10 บาท 150 บาทอะไรจนถึง 6,000 บาทนะครับ ก็อย่างที่บอกไว้ว่า เป็นเหรียญเหมือนกันวาระเดียวกันแต่ต่างขนาดแล้วก็ต่างราคาออกไปนะครับ ต่างราคาออกไป ซึ่งเป็นเหรียญที่มหามงคลก็จะผลิตเยอะหน่อยเยอะหลายราคาหน่อยนะครับ แล้วก็ ให้ นักสะสมสะสมกันหลาย ๆ ราคานะครับ รูปแบบของเหรียญก็อย่างนี้นะครับ เหมือนกันหมดทุกเหรียญนะครับ แต่ราคาจะต่างกันแล้วก็ขนาดจะต่างกันนะครับ เอกสารอ้างอิงมาจากข้อมูลจากราชกิจจานุเบกษาเล่มที่103นะครับในตอนที่146นะครับ ลงวันที่ 15 สิงหาคม 2529 นะครับกรมธนารักษ์นะครับ เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้นะครับเฉพาะเหรียญ5 บาทนี้นะครับ ราคาที่เขาตั้งไว้ที่เขาจะให้เราไปหาซื้อมาสะสมก็ไม่น่าจะเกิน100 บาทนะครับ ประมาณ100 บาทนะครับ เป็นเหรียญใหม่นะครับเหรียญใหม่นะครับ ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ขายให้เราประมาณ100 บาทนะครับ แต่เหรียญผ่านการใช้งานหรือว่าเหรียญเราจะขายเขาต้องโทษนะครับ ต้องติดต่อกันเองนะครับ ว่า ราคายังไงเพราะส่วนตัวแล้วไม่มีราคาในการรับซื้อแล้วก็ไม่รับซื้อนะครับ ก็เลย ไม่มีราคาไว้นะครับ แต่ไม่สูงนะครับ ไม่สูงนะครับแล้วขนาดเหรียญใหม่ๆไม่ผ่านการใช้งานราคาเขาขายเราอย่าง100เลยครับ แล้วเรามีอยู่ในมือแล้ว เป็นเหรียญที่ไม่ใช่ใหม่แล้วผ่านการใช้งานแล้วไม่คำว่าผ่านการใช้งานนี่คือไม่ได้เอาไปใช้ คือเหรียญที่ไม่ได้มีการเก็บอย่างดีอ่ะ ไม่มีการเก็บอย่างดีไม่ได้ใส่ตลับหรือใส่ซองอะไรไว้เนี่ย คือเหรียญผ่านการใช้งานนะครับ ราคาจะต่ำลงมากนะครับเหรียญที่เขาไม่ผ่านการใช้งานเวลาเขาขายให้เราเขาจะใส่ซองแพ็คมาอย่างดีนะครับ ไม่มีการโดนคราบเหงื่อคราบไคลในการจับ อะไรใดทั้งสิ้นนะครับ ดังนั้นเขาเรียกว่าเหรียญ UNC ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ สำหรับเหรียญอย่างเงี้ยคือผ่านการใช้งานแล้วเนี่ยจับไปจับมาแล้วก็มีคราบ ลายนิ้วมือหรือว่าเหงื่อใครติดอยู่นะครับ มันก็เป็นการผ่านการใช้งานขึ้นมาแล้วนะครับฉะนั้นนะครับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานจะต้องใหม่กันนี้นะครับ แล้วก็ ไม่มี คราบหรือว่ารอยอะไรเลยนะครับ อันนี้ต้องทำเข้าใจกันครับสำหรับเหรียญผ่านการใช้งานหรือไม่ผ่านการใช้งาน บางท่านบอกเอ้ยไม่เคยผ่านการใช้งานเลยเก็บมาตั้งนานแล้วใช่ครับ แต่เก็บมันนานเก็บอย่างเงี้ย ถ้าเก็บอย่างเงี้ยคือผ่านการใช้งานแล้วนะครับ ถ้าเก็บดีๆมันไม่ต้องมีตลับใส่นะครับ อันนี้ก็ส่วนตัวแล้วอันนี้เอามาทำคลิปแล้วก็ยอมนะครับ ยอมเพราะว่ามีอยู่อีกหลายเหรียญนะครับ ก็เลยเก็บใส่ไปที่ มีซองมีตลับใส่นะครับสำหรับเหรียญนี้ก็ยอมให้ ผ่านการใช้งานอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเรามีอยู่นะครับ ขอบคุณคุณมากๆนะครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ที่มาติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับ ชอบใจถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันไปนะครับขอบคุณนะครับที่ให้กำลังใจกันมานะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ